แท้คือตาหักแท้มันอยากได้ มันมีใบน้อยแบบเหลืองๆสิล่ะมันว่าเอา
นี่หมาพอเนี่ย
พาไปซื้ออันนั้นเกือบยวนบิ๊กซีมันนี่มันเห็น อุ้ยตาหักแท้
ไปเดินค่ะ
อุ้ยใครเนี่ยอุ้ยจำไม่ได้เลย
นี่
ใครเนี่ย
ต่อไปไอ้สิมัดอันเงินเส้นถุงกางเกงให้ตุงตังมาให้ให้ให้
บทบาทของมดเป็นกระต่าย
เอาต้อง
ถามเด้อ
เอาต้องเอาเงินมาเตี่ย
นี่กระต่าย
บอกเขาให้ฝาก
อุ้ยใครเนี่ยอ่ะสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ โอ้อุ้ยเป็นผู้ใดแน่เนี่ย
วันนี้เขาเถียงกัน
ใครเนี่ย
มามาแล้ว
อ๋อ พี่ฟาร์มเหรอ
แล้วพี่เปาอีก
โอ้แล้วพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหม
เตี้ยมามา
มาสี่วัน
โอ้ เอ๊ะมาอีกกี่วันมาอีกสามวันอู้นี่โอ้ใส่หมดเลยน่ารักจังเลย เนี่ยต่างกับอยู่โรงเรียนอยู่กับครูดิดนะเนี่ย เห็นไหมมีแบบนี้ด้วย
นะอ๋อคุณครูดิดไม่มีแบบนี้
เออ เออ ไม่มีแบบนี้ชอบไหมโรงเรียนชอบไหม
ชอบ
โอ้โห
วันนี้เรียนสนุกจังเลยแม่สนุกมากวันนี้
โอ้เรียนสนุกมากเลย
สนุก
กินข้าวกับอะไรวันนี้
กินข้าวกับอะไรบอกแม่แล้วลูกเร็ว
โอ้โหจำไม่ได้เราไม่รู้ว่าข้าวอะไร
เหรออันนี้คือตัวอะไรเนี่ย น้องเป็นตัวอะไร
น้องเป็นตัวกระต่าย
อ้าน่า รักจังเลยอ่ะฝากกดติดตามอะไรครับ
ช่างเบบีอั่งเปานี่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่เรื่องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย